สวัสดี เอส อาร์ ซี ที ที สองพันสิบแปด จบแล้วครับ จะบอกว่าใบนี้ครับมันเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างที่จะมหากาพย์ มหากาพย์หมายความว่าคือทำทุกอย่างทุกจุดแล้วก็ใช้ material ที่ดีมากนะครับ มันจบมาสวยแล้วมันเป็นอีกหนึ่งใบที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมหายเหนื่อยนี่คือเพิ่งเสร็จแบบสดๆร้อนๆเลยนะ สาม เอ็ม พี่ ท่านหนึ่งแบ่งให้บอกเลยว่าโคตรดีนะครับเพราะว่ามันพอดีกับแรมที่ผมแปะเข้าไปโดยไม่ต้องไปตัดทิ้งเยอะนะครับตัวนี้คือตัวเดิมนะครับ ตัดทิ้งเยอะมากนะครับตัดทิ้งเยอะมันไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่างานมันไม่งานมันไม่ค่อยโอเคสำหรับด้านในแต่ตอนนี้งานมันเป๊ะขึ้นเพราะว่า นี่ไงมันเป็นแบบนี้ไงมันเข้าร่องมันพอดีครับผมมามาดูทีละจุดเดี๋ยวเราพาไป เสร็จจบพร้อมส่งมอบครับผม ตอนนี้มีแต่แสงไฟ แอล อี ดี นะครับไม่มีแสงธรรมชาติแล้วนะครับ ใบนี้จบไปในโปรแกรม Full Dimension นะครับ ใสและ กลอสมากนะครับที่สำคัญเลยนะครับ ใบนี้ ด้วยเซรามิก ระดับสองของโลก Gtechniq นะครับ Crystal Serum Ultra มันทำให้เรารู้สึกได้เลยครับมองด้วยตาเปล่าก็รู้สึกได้ครับว่าทั้งสีและความหนาของเซรามิกคือดีมากเยอะมากนะครับ ใบนี้ลงเซรามิกแค่สองรอบจริงๆเทียบเท่ากับอีกโปรแกรมหนึ่งที่ลงสามรอบด้วยซ้ำหรือจะลึกกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับการปรับ การปรับของเราเราให้ดู material ในการปรับก่อนเราใช้เป็น ลูเปสสองตัวนี้นะครับมีหยาบกับละเอียดนะ Gtechniq ซี โฟร์ ตัวนี้ครับคือพวกชิ้นดำต่างๆบนหมวกกันน็อกนะครับชิ้นดำที่เป็นยางนะครับคือเจ้าตัวนี้ Crystal Serum คือชิ้นที่มีแลกเกอร์ครับผม ตามติด Top Coat Uno นะครับก็คือเป็นเซตของลูเปสนะครับและ บน top coat อีกชั้นหนึ่งเรายังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ลื่นเท่าไหร่จัดไปสิครับ ดี จี Top Coat ครับ อืม เอางี้ มันเป็น โปรแกรมใหม่ เป็นงานใหม่ นะครับ เราเลยลองแนะนำแล้วจับคู่ดูกับเจ้าใบนี้ ก่อนหน้านี้เราได้ทดลองน้ำยาเซรามิกตัวนี้แล้วเราเห็นเลยว่าพอเวลามาลงกับหมวกคาร์บอนนะครับ มันเห็นผลมากๆเยอะๆจริงๆนะครับ จบสุดนะครับ เฉพาะเคลือบเซรามิกอย่างเดียวก็มีนะครับสำหรับน้ำยาตัวนี้มีนะ แต่ตัวนี้เข้ามาทำในโปรแกรมที่เป็น Full Dimension Dimension มันหมายถึงมิติครับ อืม และที่สำคัญเลยโรงงานเคลมมา เก้า ปีนะครับ แต่อยู่กับอากาศบ้านเรา ห้า ปีก็เก่งแล้วนะครับสำหรับเซรามิกตัวนี้นะ โอเค ปิดจ็อบครับ จบสวยหายเหนื่อยนะครับ กับเจ้า Arai SRC ที ที สองพันสิบแปด นะครับ หมวกกันน็อกใบละแสนครับ โปรแกรมนี้แค่ สี่ห้าพัน นะครับ มันจิบจอยมาก <laughs> ครับผม งั้นปิดจอเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ